กินคนเดียว แล้วจะให้พ่อกินอะไรเนี่ย ให้พ่อกินอะไรครับ
อยาก หมูย่าง
ฮะ อ่ะป้อนหน่อยป้อน
หมูย่าง
ป้อนลูกชิ้นพ่อหน่อยหมูย่างเหรอ หมูย่างไม่มีไงเราไปซื้อกันแล้วไม่มีหมูย่างลูก อ่ะป้อนลูกชิ้นพ่อหน่อย อ้าวนึกว่าจะป้อนพ่อ ไม่ป้อนพ่อเหรอ เอาเลยมันคนเดียวเลยทั้งไก่ทั้งลูกชิ้นเลย
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไก่ทอดหมูย่าง เอาที่สบายใจเลย ว้า ไม่ไปร้านข้างนอกฝนตก ครับ ครับ ห้องพัก เดี๋ยวอีปูห้องพักทั้งร้านเลยเนี่ย ว้ายกินก่อนไอ้นั่นหิวเอานั่นเรากินหมดแล้วก่อนลูกฝนมัน ตกอยู่รอฝนซากัน อร่อยไหมครับ เอาก็ไปกินทางหัวทางหางเอานั่นตั้งกระดูกฝั่งนั้นนะลูก เอาลองกินเองนะไม่มีใครช่วยนะ กินเองเลยนะ นี่ก็กินได้อยู่นี่ ในลูกชิ้นนะในลูกชิ้น